Next to you. Yes, I always wanna be next to you. Yes, I will, darling. Woo! Yeah! I'm gonna turn it around. It's midnight, and your bus don't leave till two. There's an all-night coffee shop next door, and I just wanna talk with you. Why would you? Your heart can see that part of me is still in there. No matter where that greyhound takes or you go, consider the good times
Kolla, man måste backa ut, ser du?
and the fact that I need you so. Girl, it's
Vi kan backa ut.
På vändan före ut.
อ๋อ
But as far as I'm concerned.
ออกมาถ่ายข้างนอกค่ะ เพราะว่าเพื่อนบ้านเขาไปที่อื่นแล้ว ตอนเช้าๆคนจะเริ่มย้าย ตอนเย็นคนจะเริ่มมา เมื่อคืนนี้แน่น ตอนนี้เรานั่งตากแดดอยู่นะคะ โซนสเปน ออสเตรีย เยอรมัน ฝรั่งเศส ทำไมร้อนจังคะตรงนั้น โปรตุเกส ทางนี้น่ะ ความร้อนยังไม่มีเลย สูงสุดก็แค่ สิบหก องศา แถมมีลมด้วย แต่ก็ดีนะคะแถวสแกนดิเนเวีย ปีนี้ฝนตลอดเลย เดือนมิถุนาแล้วฝนยังปรอยๆ เราก็เที่ยวโซนนี้แหละค่ะ ใกล้ๆ ไม่ได้ไกลจากบ้านพักฤดูร้อนเลย มันมีที่แคมป์เยอะแยะค่ะ ให้เรานั่ง ชมวิว เมื่อคืนนี้แถวนี้เต็มหมดนะคะ เขาจะย้ายตอนเช้า เขาจะเข้ามาตอนเย็น ทางนู้นมีเต็นท์ก็มี อันนั้นเขาทำซาวน่านะคะ แต่ยังไม่พร้อมจะใช้งาน เรานอนคืนนี้อีกคืนหนึ่ง เราก็จะย้ายไปที่อื่น อาทิตย์หน้าสามีทำงาน เหลือแต่เราหยุดต่อ ยาวไป เดี๋ยวเราก็จะขับรถมินิเรา ชมธรรมชาติคนเดียว หรืออาจจะไปเที่ยวคนเดียวไกลๆ จริงๆเรามีเต็นท์นะออกมาข้างๆนี่ค่ะ แต่เราไม่เอาใส่ มันเป็นแบบลมค่ะ เอาเกาะที่ รถบ้านเราแล้วก็สูบลมเขาแค่นั้นเอง นางซื้อมานางยังไม่ใช้เลย จนกว่านางจะขายแล้วเนี่ย สรุปแล้วเราก็ไม่ขายแล้วค่ะ ว่ากะจะไปเอารถบ้านแบบนั้นไม่เอาแล้วมันแคบมาก แคบจริงๆข้างในอ่ะ ครึ่งหนึ่งมันเป็นเตียงแล้ว แต่ตรงนี้เราสามารถปรับเตียงสอง สองอัน ปรับเตียงอันเดียวได้ สรุปเราก็ไม่ขาย แล้วก็เก็บไว้ใช้ ใกล้จะเกษียณแล้ว ปีหน้าสามีเกษียณ เราก็ตามมาติดๆ ไปซื้ออันนี้มา มันลด ลดราคาค่ะ มันน่ารักนะ ลดราคาเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราไม่ได้เก็บ เดี๋ยวเปิดประทุนให้ดูจ้า ประทุนของเรา ก็ประมาณนี้นะคะ ประทุน กำลังทำ อันนี้ไก่ค่ะ อุ่น อุ่นไก่ ปีกไก่ ซื้อมาแพ็คหนึ่ง เขาตัดหญ้าข้างนอกนะคะ เซตใหม่มาแล้ว เพื่อนบ้าน นี่ค่ะ เราอุ่นแค่นั้นเอง เราใช้ไฟเราไม่ได้ใช้แก๊ส เพราะเรา ประหยัดแก๊สไว้ เพราะเราใช้ เช่าไฟเขาอยู่แล้ว เราก็เลยใช้ไฟไป นี่ข้าวเหนียวค่ะ ซื้อนุ่งข้าวเหนียวมา แค่นี้แหละ ใส่เพิ่มเข้าไปอีกนิดหนึ่งอืม เนี่ย เราไปซื้อนี่มา สามีนั่งนั่งอยู่ เพื่อนบ้านมาค่ะตรงเนี้ย คนไปก็ไป คนมาใหม่ก็มาใหม่ อากาศกำลังดีค่ะวันนี้ แต่มันไม่ร้อนนะ จะออกหนาวหน่อย ไม่ได้อะไรแค่ไปก็ซื้อแค่นิดๆหน่อยๆในห้องน้ำของเราค่ะ ห้องน้ำชักโครกมีบัวด้วยนะ ฝักบัวด้วยนะคะ อาบน้ำได้ แต่เราก็อาบที่เขามีให้ service นี่ค่ะ ไม่ได้เอาผ้าปูออก เปิดประทุนจ้ะ อาบแดดแต่อาบแดดอยู่ข้างใน มันไม่มีแดดแล้วค่ะ ประมาณอึมครึมประมาณนี้แหละ เดี๋ยวให้ดูหนุ่มประมาณนี้แหละ ฝั่งตรงข้ามเป็นฟินแลนด์นะคะ ดูดิเข้าไปหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้ก็มา เอามาอีกสองว่า มาอีกสองไป ไปเยอะแล้วค่ะวันนี้ นี่ค่ะ ประดับนิดหน่อย อันนี้เป็นของใหม่นะคะ ของเก่าเราออกเพราะมันกว้าง มันกินเนื้อที่ มันมาถึงนี่ เราก็เลยเอาอันเล็กเข้ามา เราซื้อเพิ่ม โอ้ยโอ้ยโอ้ยทีวี มีเครื่องเสียงด้วยนะคะ อ้าวก็อุ่นแล้วก็จะกินอยู่ข้างนอกนะคะ เราเช่าตรงนี้เราไม่สามารถเอาเอาเต็นท์เข้ามาใส่ได้นะคะ เรามีเต็นท์ติดกับเนี่ยแต่เราใส่ไม่ได้เพราะว่าพื้นที่มันเล็ก อืม มันก็อุ่นแล้วแหละ มันก็พอกินได้แล้วเนาะ มีร้านช้อปปิ้งร้านอาหารเยอะค่ะที่นี่ จะไปฝั่งเอ่อฟินแลนด์ก็ได้ ฝั่งฟินแลนด์ก็เดินไม่ถึงสิบนาที ให้ดูว่าของเรามีอะไรไหมก็นี่ค่ะ ของเราเล็กๆน้อยๆส่วนมากเราใช้เป็นพลาสติก ใช้แล้วก็ทิ้ง อันนี้เราก็มีไฟด้วยค่ะ ปิดหน่อย ปิดเถอะ อ่า อืม เขาตัดหญ้าให้แล้ว นมน้อยตัด